ข้าพเจ้าพูดถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอกราบนอบน้อมบูชา พระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้จะมาเล่าถึงความพยาบาทอาฆาต ย่อมเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกภพทุกชาติ หากไม่มีการให้อภัยกัน ดังที่พระพุทธองค์ท่านสอน ท่านผู้ฟังครับ พระพุทธองค์ท่านทรงสอนไม่ให้ผูกเวรกัน เมื่อต่างฝ่ายต่างผูกใจเจ็บกัน เวรก็ไม่สามารถระงับลงได้ แต่ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เลิกผูกเวรเสีย โดยการให้อภัย แล้วก็มีเมตตาให้กันเสมอๆ เวรย่อมระงับลงได้ในเวลาไม่นาน เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็เช่นกัน ประมาณเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี มีงานทอดกฐิน เป็นกฐินพระราชทาน ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้น้อย เดินทางไปร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก คืนก่อนวันทอดกฐิน ทางคณะกรรมการกฐิน ได้จัดการละเล่นเพื่อฉลององค์กฐิน มีชาวบ้านอุ้มลูกจูงหลานมาชมการแสดงมากมาย ที่แสดงได้เด่นในคืนนั้นก็คือการแสดงลิเก เป็นที่ยกย่องชื่นชม ว่าการแสดงนี้เป็นการแสดงที่ดีมาก เทียบเท่ากับการแสดงของลิเกคณะอาชีพดังๆเสียอีก ทั้งๆที่เป็นนักแสดงสมัครเล่น ในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันทอดกฐิน ทางคณะกรรมการได้ให้เกียรติแก่นางเอกลิเก เป็นผู้อุ้มผ้าไตรครององค์กฐิน เดินแห่รอบโบสถ์ แต่เมื่อขบวนเดินยังไม่ครบสามรอบ หญิงสาวผู้เป็นนางเอกลิเกก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะ คล้ายจะเป็นลม จึงรีบมอบไตรองค์ครองกฐิน ให้ผู้อื่นอุ้มแทน เพื่อแห่รอบโบสถ์ต่อไป ส่วนตัวหญิงสาวผู้นั้นก็ออกมานั่งพักอยู่ใต้รอบบริเวณใต้ต้นลำไย เมื่อเข้าไปพักใต้ต้นลำไย ทันใดนั้นก็กรีดร้องอย่างสุดเสียง คล้ายกับตกใจกลัวอย่างหนัก และฟุบสลบลงตรงนั้น เพื่อนๆได้ยินเข้า ต่างก็วิ่งเข้าไปช่วยแก้ไขตามมีตามเกิด เมื่อหญิงสาวรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมา กิริยาท่าทางก็เปลี่ยนไป กลับแสดงกิริยาดุร้ายขึงขัง ออกท่าทางจะอาละวาด เพื่อนข้าราชการชายเข้าไปช่วยจับ เพื่อให้อยู่ในความสงบ ก็ไม่สามารถจะทานแรงได้ ต้องช่วยกันจับหลายคน พิธีทอดกฐินยังไม่ได้เริ่ม พอผู้คนต่างตกตะลึงหันมาสนใจหญิงสาวผู้นี้ ทันใดนั้น หญิงสาวก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงห้าวหาญว่า กูคอยมึงมานานตั้งสามสิบเจ็ดปีแล้ว เพื่อจะได้มีโอกาสในวันนี้ จะได้แก้แค้น กินเลือดมึงให้ได้ กูแค้นใจนัก แต่แล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้น ในคนเดียวกันว่า อย่าตามมาจองเวรจองกรรมเลย ไปสู่ที่ชอบเถิด แล้วก็เป็นเสียงผู้ชายในคนเดียวกัน พูดอย่างโกรธแค้นว่า มึงทำกับกู มึงไม่คิดเลย ขาดความเมตตาสงสาร ทำให้กูยังไม่ไปผุดไปเกิด เพราะยังไม่ได้แก้แค้นกินเลือดของมึง แล้วก็เป็นผู้หญิงพูด เสียงสั่นด้วยความกลัวว่า อย่าเอาชีวิตฉันเลย ฉันกลัวแล้ว อโหสิกรรมให้ฉันเถิด ฉันกลัวแล้ว เสียงผู้ชายพูดว่า ไม่ได้ กูไม่ยอมอโหสิกรรมให้แก่มึงเป็นเด็ดขาด ถึงเวลาของกูแล้ว ทันใดนั้นมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ได้เข้าไปพูดขอร้อง กับวิญญาณที่สิงร่างของหญิงสาวว่า เราเป็นอะไร จึงได้มาสิงในร่างของผู้ที่กำลังจะสร้างบุญกุศล ในงานกฐินครั้งนี้ เสียงผู้ชายในร่างของหญิงสาวพูดว่า ข้ามีความแค้น เพราะความอาฆาตผู้หญิงคนนี้มาแต่ชาติปางก่อน เพราะหญิงคนนี้เมื่อชาติก่อนมันเกิดเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินเงินทอง ไรนาสาโทมากมาย เป็นคนมีอิทธิพลมาก ข้าทำผิดหนีมาถึงวัดนี้ แต่มันได้ให้คนติดตามมา ตัดแขนตัดขาข้าทั้งสอง แค่ข้อศอกทำให้ข้าแค้นใจ ก่อนข้าจะตายจึงอธิษฐานว่า ข้าจะขอแก้แค้น เติมเลือดให้สมกับความแค้นให้จงได้ แต่แล้วเสียงหญิงสาวพูดขึ้นว่า ไม่จริง ฉันไม่ได้สั่งให้ไปฆ่า ไปแกง ตัดตีนตัดมือ ฉันสั่งให้ไปจับตัวเจ้า อย่าให้หนี เพราะแกเป็นบ่าวมีความผิด เสียงวิญญาณเข้าสิงหัวเราะก้อง คำราม อย่างน่ากลัวว่า ถ้ามึงไม่สั่ง ไอ้พวกไพร่ขี้ข้า มันจะมาทำกับกูถึงขนาดนี้เชียวหรือ ตัดแขนตัดขาทั้งสองข้าง มึงอย่ามาแก้ตัว ถึงอย่างไร มึงก็ไม่พ้นเงื้อมือกูได้หรอก ถึงมึงจะสั่งการหรือไม่สั่งการ มึงเป็นนาย ไอ้พวกนั้นเป็นบ่าว เป็นขี้ข้า มึงก็ต้องรับผิดชอบวันยังค่ำ บัดนี้ มึงจนมุมแล้วสิ ถึงพยายามแก้ตัว มึงอย่าหวังว่าจะมีใครมาช่วยมึง ให้พ้นเงื้อมมือกูได้ แม้จะมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้ขอร้อง ขอให้พักการแก้แค้นไว้ก่อน ขอเวลาให้หญิงสาวได้มีโอกาสสร้างความดี ทอดกฐินให้เสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยมาเจรจาใหม่ วิญญาณอาฆาตนั้นก็ไม่ยอม ความทราบถึงเจ้าอาวาส ท่านรีบตรงไปที่ต้นลำไยข้างโบสถ์ พวกที่ห้อมล้อมหญิงสาวอยู่ เมื่อเห็นท่านสมภารมา ต่างก็ดีใจ เปิดทางให้ท่านเดินไปใกล้ๆ พอที่จะพูดคุยโต้ตอบกับร่างหญิงสาวที่ถูกผีสิงได้ น่าแปลกคือ ร่างที่วิญญาณเข้าสิงอยู่นั้น ได้ก้มลงกราบท่านสมภารด้วยความเคารพแล้วถามว่า ท่านเป็นชีบานาสงฆ์จะมาจับผมถ่วงน้ำหรือ ท่านสมภารยิ้มอย่างใจดีแล้วพูดว่า อาตมาเป็นสาวกพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีจิตใจเหี้ยมโหดดุร้าย ที่จะไปเที่ยวจับวิญญาณใดถ่วงลงน้ำหรอก อาตมามีศีล ทำเช่นนั้นไม่ได้ มีแต่ความเมตตาอยากให้สัตว์โลกทั้งหลาย อยู่กันด้วยความสงบสุข เสียงวิญญาณในร่างหญิงสาวหัวเราะและพูดว่า ผมเคารพนับถือหลวงพ่อ แต่จะให้ผมอโหสิกรรมผู้หญิงคนนี้ ผมยอมไม่ได้ ผมได้พยายามเฝ้ารอคอยมาช้านานแล้ว และต้องขอดื่มเลือดของมันให้ได้จึงจะหายแค้น ขอหลวงพ่ออย่าได้มายุ่ง ท่านสมภารไม่ได้โกรธ แต่ได้ต่อรองว่า ขอให้พักการอาฆาตไว้ชั่วคราวก่อน เพื่อให้สีกาผู้นี้ได้ทำบุญสร้างกุศล ภายหลังจะตกลงกันอย่างไร ก็ขอให้งานกฐินเสร็จเรียบร้อย วิญญาณที่สิงร่างอยู่นิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วก็ตอบตกลง โดยขอให้เอาเลือดผู้หญิงนี้ ทาใบลำไยสามใบ แล้วเหน็บไว้ที่คบไม้บนต้นลำไย วิญญาณบอกต่อไปว่า หญิงสาวผู้นี้เหนือเข่าซ้ายจะมีปานขาวเป็นรูปหัวใจ หากเอาเข็มแทงลงไป กลางปานขาว แล้วเอาเลือดทาที่ต้นลำไย ใบลำไยสามใบนั้น วิญญาณก็จะออกจากร่าง แต่ยังไม่ยอมอโหสิกรรมให้ เพื่อนข้าราชการหญิงก็รีบจัดการตามที่วิญญาณต้องการ จากนั้นวิญญาณที่สิงอยู่ก็ออกไป หญิงสาวกลับฟื้นคืนความรู้สึก เมื่อทราบว่ามีวิญญาณในอดีตชาติมาตามอาฆาตพยาบาทก็ไม่สบายใจ เมื่อเข้าไปในโบสถ์ถวายผ้าองค์กฐินร่วมกับเพื่อนข้าราชการ ก็ตั้งจิตแน่วแน่อธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณอาฆาตนั้น เมื่อทอดกฐินเสร็จก็พากันเดินกลับบ้าน ก่อนกลับ ท่านสมภารให้ข้อคิดเตือนใจว่า จงสร้างความดีเพื่อชนะความชั่ว จะได้สุดสิ้นการจองเวร เมื่อหญิงสาวกลับถึงบ้าน ก็รู้ตัวว่าวิญญาณได้ติดตามมาอยู่ในบริเวณบ้านตลอดเวลา บางครั้งได้ยินเสียงสุนัขพากันเห่าหอนอย่างโหยหวน บางครั้งเห็นชายแขนด้วน เดินอยู่บริเวณบ้าน แม้ระยะหลังวิญญาณจะไม่ได้แสดงกริยาดุร้าย แต่เมื่อรู้ว่ายังมีวิญญาณคอยติดตามอยู่ ก็ทำให้หวาดกลัวและทรมานจิตใจ จะเชิญผู้มีอาคมขลังมาขับไล่ ก็จะเป็นเวรกรรมกันต่อไป อีกไม่สิ้นสุด จึงพยายามทำความดีทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เช่นถวายสังฆทาน บวชคนให้เป็นพระ ทำบุญให้ทาน แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ทุกครั้ง ซึ่งเป็นทางเดียวที่จะทำให้วิญญาณคลายความพยาบาทลงได้ คืนหนึ่ง จวนจะรุ่งสาง หญิงสาวฝันว่า ชายแขนด้วนได้เดินเข้ามาหาหญิงสาว ซึ่งนอนอยู่บนเตียง มิได้แสดงกริยาดุร้าย แต่กลับยิ้มแย้มแจ่มใสพูดว่า เอาล่ะ คราวนี้ฉันเชื่อแล้วว่า เธอไม่ได้จงใจสั่งให้พวกไพร่มาทำร้ายตัดแขนฉัน นับตั้งแต่ฉันได้กินเลือดจากใบลำไยแล้ว คำอธิษฐานจองเวรของฉันก็สิ้นสุดลง และทั้งเธอก็อดทนใจเย็น พยายามสร้างกุศลอุทิศให้ฉันมาโดยตลอด บัดนี้แขนฉันได้ต่อติดอย่างเดิมแล้ว นับแต่นี้ไปเราสิ้นเวรสิ้นกรรมกัน ฉันขอบใจเธอ ที่อดทนทำความดีชนะได้ ขอให้เธอมีความสุข ฉันขอลาเธอเพื่อจะไปผุดไปเกิดในโลกมนุษย์ต่อไป ในฝัน หญิงสาวมองเห็นแขนทั้งสองข้างของชายผู้นั้น งอกเป็นมือปกติอย่างน่าอัศจรรย์ และภาพชายผู้นั้นก็โปร่งแสงหายไปต่อหน้าทันที เป็นวันแรกที่มีจิตใจผ่องใสสดชื่นกว่าทุกๆวัน เพราะรู้ว่าได้หลุดพ้นจากวิญญาณพยาบาทของชายแขนด้วน ภายในบ้านเข้าสู่ความปกติสุขอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องคอยหวาดกลัววิญญาณพยาบาท ซึ่งเป็นสิ่งที่ลี้ลับมองไม่เห็น ด้วยอำนาจของกุศลกรรมและเมตตาจิต ที่แผ่ไปถึงวิญญาณอาฆาตทุกคืนทุกวัน ที่สุดความดีมีศีลธรรม ก็ชนะความพยาบาทอาฆาต ก็ได้จบลงด้วยการอโหสิกรรม เรื่องเจ้ากรรมนายเวรนี้ ผู้มีความเห็นชอบประกอบด้วยสัมมาปัญญา ย่อมไม่ประมาทว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี และไม่เห็นเป็นเรื่องเหลวไหล ไม่มีเหตุผล ทุกคนต่างก็มีภพมีชาติมานับไม่ถ้วนในอดีต ต่างก็ทำกรรมทั้งดี และไม่ดีไว้นับไม่ถ้วน ในภพชาติทั้งหลายนั้น เจ้ากรรมนายเวร ที่ได้เคยไปล่วงเกิน เบียดเบียนทำร้ายไว้ ก็ย่อมมีไม่น้อย เช่นเดียวกับผู้มีคุณ ก็มีไม่น้อยเช่นกัน ชาตินี้แม้ไม่อาจจะล่วงรู้ได้ว่า เป็นใครต่อใครบ้าง แต่ก็พึงยอมรับว่ามีอยู่ ทั้งในภพภูมิที่พ้นความรู้เห็นของผู้ไม่มีความสามารถ และทั้งที่อยู่ในภพภูมิเดียวกันกับเราทั้งหลายนี้ พระท่านจึงสอนว่า เมื่อจะขอโทษท่านผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวร ก็พึงทำเช่นเดียวกับเมื่อจะตอบแทนท่านผู้มีพระคุณ คือทำบุญทำกุศล ด้วยความตั้งใจจริงที่จะอุทิศให้ แม้ว่าจะอยู่ต่างภพภูมิกัน ให้ด้วยสำนึกในความผิดพลาดที่ตนอาจได้กระทำแล้วต่อใครๆ และให้ด้วยสำนึกในพระคุณที่ได้รับจากผู้มีพระคุณทั้งหลาย น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ